ก็กราบสวัสดีชาวสกาทุกคนนะครับคือผมแล้วนะครับเอกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมในส่วนของ Warrior Pass นะรู้สึกว่าเราจะรีวิวไป2 skin แล้วนะครับเหลือแค่คุณแม่อิลูเมียเนาะเดี๋ยวดูอารมณ์ก่อนว่าที่ผมจะได้รีวิวในส่วนของคุณแม่อิลูเมียหรือเปล่านะเพราะภาพ artwork ส่วนด้านหลังอะฉากด้านหลังของคุณแม่สวยมากแต่เป็น limited สีเขียวเนาะก็เลยแอบเสียดายนิดนึงนานๆที skin คุณแม่มานะครับก็ในส่วนของปลดล็อกคัมภีร์ขั้นสูงเป็นในส่วนของ549คูปองนะครับ ส่วน ขั้นต่ำปกติก็เป็นในส่วนของ299คูปองนะครับซีซั่นนี้ก็เป็นในส่วนของ45นะ ซีซั่นที่45นะแต่ถ้าเป็นของต่างประเทศหรือของเซิร์ฟเวียดนามก็จะไปไกลกว่าเรานะครับเพราะเขาเป็น Warrior Pass เดือนต่อเดือนเนาะ แล้วก็ถูกกว่าด้วยนะครับอันนี้คือข้อดีนะของเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเนาะ อยากดูฉากเปิดตัวไหม น่ารักนะจริงๆ ผมชอบมากเลย นี่ ซินซบไหลด้าครับ น่ารักมาก ไปข้ามดีกว่าข้ามดีกว่า ก็กดข้ามไป ก็เราเปิดมาก็เป็นในส่วนของ31เลเวลเลยนะเดี๋ยวผมลืม ต้องไปเปิดกล่องอันนั้นอีก ไปเปิดเพิ่มก็ปัดข้ามผลงาน กดข้ามมาเลยครับ กดรับได้เลยนะส่วนใหญ่คนเติม Warrior Pass เขาจะเก็บในส่วนของคัมภีร์สีเขียวหรือคัมภีร์ขั้นสูงซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะเขามองว่าคุ้มกัน
แสดงความเมตตาโต้ตอบความผิดด้วยความยุติธรรม
อันนี้คือคูฟอเรสนะชิ้นส่วนสีเขียวของนั่นแหละ ของเจ้าด้าเรานั่นเองนะครับแล้วมีส่วนของชิ้นส่วน Warrior Pass 45 ส่วน A ครึ่งซ้ายเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูในส่วนของร้านค้าเลยเนี่ย รู้สึกขี้เกียจเข้าไปดูในร้านค้าจัง บัตรเช่ารัวๆเหรียญ Warrior Pass อยู่แล้วครับ มาดูหน้าต่างกันดีกว่านะก็ในส่วนของเลเวล35นะ รู้สึกว่าถ้าเราสามารถอัพเวลไปถึงเลเวลอันนั้นอะ แต่คนส่วนใหญ่ที่ pre-register ก็ซื้อล่วงหน้าก็ได้กรอบเลยครับก็ได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเนาะ ก็ในส่วนของชิ้นส่วนนะครับ A บวก A เนาะ A ซ้ายกับ A ขวาก็นี่แลกอันนี้ได้ skin เซเนียลกับนี่เซเนียลเทนงูกับ ออฟพีทกับอเลสเตอร์โคเวอร์คราฟนะอเลสเตอร์สวยแต่ไม่มีเอฟเฟกต์ ในส่วนของ B บวก B นะครับ B ซ้ายบวก B ขวาเนาะก็จะเป็นในส่วนของอาญานะคิวเลนนะครับโกคีเปอร์กับในส่วนอาญา คอมเมนเทเตอร์ ใช่ส่วน C ซ้ายบวก C ขวาก็เป็นในส่วนของ นี่ฮายาเท <laughs> กับนาตายา skin นี้เรารู้สึกว่าจะรีวิวไปแล้วมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่อาญากับอันเนี้ยโกคีเปอร์เนี่ยรีวิวไปแล้ว ใช่ ในส่วนของแลกเหรียญตำนาน Warrior Pass นะครับ ยัง ยังไม่มีอะไรน่าโดนนี่ให้กดแลกนะเสียดายมาก ส่วนใหญ่มีแล้วอะ เทลแอนนัทก็ Kingdom Guardians War รอบนั้นก็เอาไปอัพขั้นแล้วก็ไปหาแลกเพิ่มเติมมา รู้สึกว่าเสียดายมาก แต่ตอนนี้มีแล้วเนาะก็เลยไม่อะไร ผมอยากรู้ของเซิร์ฟไทยอะ เลเวล โอ้ยเลเวล70สวยนะ อันนี้ spoil นะครับ เป็นในส่วนของคาเฟนี่เนาะ skin คาเฟนี่ ใช่ สวยมาก End Game อ่ะ skin คาเฟนี่ชื่อ End Game ในส่วนของเลเวล90 ก็เป็นรูปโปรไฟล์เซเนเทียครับ ใช่ Offshore Fishing นะ ก็สวยก็สวยก็สวย ส่วนตัวมองว่าสวย มาดูกล่องโชคชะตาดีกว่า ก็เรามีแล้ว ใช่ ฟ็อกซูก้าวิปเนี่ย เราน่าจะได้จากสุ่ม 99 คูปองมั้งครับ ค่อนข้างคุ้มต่อนู้นเนาะ ส่วน skin นาตาย่า main เก่านะ เราเคยเป็น main นาตาย่านะครับ แต่ก็เกลียดนาตาย่าในเวลาเดียวกันนะ Lotus Disco นะ เป็น skin ธีมเวียดนามนะครับ skin Lotus Disco เนี่ย ใช่ ที่เก็บก็คงน่าจะมีในส่วนของ Pink Bubbles นะของ Panda เนาะ สีชมพูจัดเลย แสบตา ก็เป็นในส่วนของอัปเกรด skin เนาะ เผื่อใครสนใจก็อัปเกรดได้นะครับ ถึงวันที่ 5 เมษายนนะ ปี 67 เนาะ ผมอัปเกรดเป็นในส่วนของแวนนะ มีคลิปนะ ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยล่ะ ส่วนแจกฟรีเสื้อ RoV นะครับ บวกโค้ด skin ถาวรก็มีโอกาสได้ skin ultimate อยู่นะ ผมเห็นเขาไอ้นี่อยู่ แต่ในส่วนของประจำวันก็นิดหน่อยครับ นิดหน่อย ใช่ มา อันที่เราจะอัปเดตจริงๆ เป็นในส่วนของอีชานะครับ Stage Doll นะ ผมอ่านถูกปะ Stage Doll ก็เป็นในส่วนของอีชานะ ก็คงน่าจะได้เล่นเร็วๆนี้ ใช่ พอมา login ถึงวันที่ 7 นะครับ ก็เพียง 9 คูปองนะ เหมือนที่เราเคยรีวิวช่วงต้นเดือนเหมือนกันนะครับ ก็ปกติเนาะ ไปกด login ก่อน คร่าวๆก็ประมาณนี้ ในส่วนของไอเทมจะมีในส่วนของนี่ ไอกล่อง 99 เนี่ยผมลองลุ้นไปแล้ว ผมเติมไปแล้ว แม่งได้ heroic เขียว เอ้ย limited เขียวดิ ผมพูดผิด limited เขียวปะผมจะไม่ผิดอ่ะ ผมลืมแน่เนี่ย ผมได้กล่องหนึ่งจริงเนี่ย ผมเพิ่งเติมไป มันขึ้น1/2ใช่ ก็เป็นในส่วนของนี่แพ็คครบเซตซันไลท์นะครับ เผื่อใครสนใจก็มาจับจ่ายใช้สอยได้ ที่น่าสนใจก็เป็นในส่วนของ ABC เนาะเผื่อใครอยากจะได้ทั้งหมด ก็เติมแพ็ค199 ไปนะครับ เผื่อใครอยากจะได้แค่อันเดียวก็ 99 เนาะ ใช่ เผื่อใครอยากได้ 3 อันคุ้มสุดก็จะเป็นในส่วนของ 199 นะครับ ก็จับจ่ายใช้สอยได้ ก็เชียร์ให้ซื้อนะคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด Subscribe จะเป็นแรงใจคนทำคลิปมากครับ อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ผมด้วยนะ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากครับ ก็แล้วเจอกันเจเน่บัตตาเน่อย่าลืมกดไลค์นะ กด sub นะ บาย